เรียนออนไลน์ สไตล์ เอ ที ที เอ็ม ดับเบิลยู มาพบกับดิฉันนางสาวชนิสราเต็มนาหรือว่าชมพู่นะคะ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สำนักวิชาแพทยศาสตร์สาขาแพทย์แผนไทยประยุกต์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมอุปกรณ์ในการเรียนให้พร้อมกันเลยค่ะ เช่น iPad คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์ หรือว่าสมุดโน้ต และการจัดโต๊ะเรียนให้สวยงาม ก็ทำให้เราอยากเรียนยิ่งขึ้นได้ด้วยนะคะ ก่อนจะไปเริ่มเรียนกัน เรามาโหลดสไลด์เรียนกันก่อน วันนี้เราเรียนวิชาสาขาของเรา นั่นก็คือ เอ ที เอ็ม วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแพทย์แผนไทยประยุกต์กัน คาบแรกวันนี้ แปดโมงเช้าถึง สิบโมง เรียนไปเลยจ้า เรียนเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำสรุปกัน เราชอบทำสรุปในสมุดง่ายๆ จดด้วยดินสอธรรมดา เพราะว่ามันอ่านง่ายแล้วก็จดง่าย อีกอย่างยังทำให้เราจำได้ขึ้นใจ การทำสรุปมีหลายรูปแบบแล้วแต่ความถนัดของบุคคล บางคนอาจจะชอบทำ mind map หรือว่าทำโน้ตใน iPad ที่มีสีสันมีตัวการ์ตูนตกแต่งน่ารักสวยงาม แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน ไม่ว่าจะยังไง การทำสรุปก็เป็นการทบทวนความรู้ที่เราเรียนมาอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เราจำได้ และก็นำไปใช้สอบได้อย่างดีเลยแหละ นอกจากการเรียน ทำการบ้านและทบทวนความรู้ของตัวเอง แล้วก็อย่าลืมหาอะไรทำผ่อนคลายด้วยนะ จะได้ไม่เครียดกัน แต่จริงๆแล้วทุกคนคงอยากกลับไปเรียนออนไซต์กันใช่ไหมล่ะ แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องเรียนออนไลน์กันอยู่ที่บ้านนะ แเราก็ได้แต่หวังว่าขอให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น แล้วเราไปเจอกันที่มหาลัยนะคะ